วันนี้แพทองธารชินวัตร ออกมาพูดให้สัมภาษณ์บอกว่า ไปที่ชั้น 14 ทุกครั้งไม่เคยเห็นท่านเสรีพิสุทธิ์อยู่ในชั้น 14 เลย ไปที่ชั้น 14 ก็ไม่เคยเจอเสรีพิสุทธิ์อยู่ที่ชั้น 14 และในรายชื่อการเยี่ยม ก็ไม่มีรายชื่อของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเลยมีแต่ญาติพี่น้องลูกหลานทั้งนั้นและทนายความดังนั้นเพื่อให้ความจริงกระจ่าง คุณเสรีพิสุทธิ์คุณพูดไว้อีกแบบหนึ่งนี่เขาพูดเองเลยนะ นักข่าวก็ไม่ได้ถามอยู่ดีๆก็พูดออกมาเอง ดังนั้นเนี่ยระหว่างเสรีพิสุทธิ์พูดบอกว่าไปหาทักษิณที่ชั้น 14 กับอุ๊งอิ๊งบอกว่าไม่เคยเจอคำว่าไม่เคยเจอเสรีพิสุทธิ์ที่ชั้น 14 ก็ไม่ได้แปลว่าทักษิณไม่ได้เรียกเสรีพิสุทธิ์ไปพบใช่ไหม คำว่าไม่เคยเจอก็ไม่ใช่ว่าเสรีพิสุทธิ์ไม่ได้ไปแต่อาจจะไปแล้วช่วงจังหวะนั้น อุ๊งอิ๊งไม่ได้ไปก็ได้ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้ความจริงมันกระจ่างเพราะสังคมตั้งคำถามกันเยอะ เพราะสิ่งที่เราตั้งคำถามเนี่ยสังคมเอาไปขยายต่อเราตั้งคำถามว่าหนึ่งเสรีพิสุทธิ์ไปได้ยังไง ไม่มีรายชื่อ1 ใน 10 2ไปก็ไปพูดคุยแบบนั้นล็อบบี้กันแบบนั้นก็แสดงว่าทักษิณชินวัตรก็ไม่ได้ป่วยหนักขั้นวิกฤตต้องเฝ้าระวังอาการเป็นพิเศษ นี่มันเป็นโรคตอแหลมาตั้งแต่22 สิงหา ไปนั่งคุยกันขนาดนั้นเจรจาขอกันได้ขอให้ถอนฟ้องกันได้เสรีพิสุทธิ์บอกผมเป็นนายตำรวจรู้กฎหมายดีมันถอนไม่ได้เมื่อคุณบอกถอนไม่ได้เขาขอมาคุณไปถอน ก็วางแผนการกระทำผิด ก็เสรีพิสุทธิ์ก็ร่วมกับทักษิณชินวัตรร่วมกันในการวางแผนในการกระทำผิดก็ผิดซ้ำซากอีกเช่นเดิม คุณบอกมันผิดกฎหมายถ้าไปถอนแต่วันนี้คุณถอนแล้ว แล้วน้ำหนักความน่าเชื่อถือมันก็ต้องอยู่กับเสรีพิสุทธิ์ใช่ไหม เพราะว่าเสรีพิสุทธิ์บอกว่าที่ขอมาเนี่ยผมไปทำให้แล้วดังนั้น น้ำหนักไม่ได้อยู่ที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารเอาเวลาของอุ๊งอิ๊งไปทะเลาะกับวันอยู่บำรุงกัน